สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆสรุปแล้วนะครับบ่อขนาด1ไร่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไป 3.5 วันนะครับ 3.5 วันเฉลี่ยวันละ8ชั่วโมงนะครับ ก็เนื่องด้วยความลึกนะครับ จาก หลังคันตรงนี้นะฮะคือเราตั้งคันขึ้นมา2เมตรนะครับ จากพื้นนาเดิมนะครับตั้งคันขึ้นมา2เมตรนะฮะแล้วก็ คันเนี่ยจะมีขนาดเฉลี่ยนะครับประมาณ5เมตรนะครับบางช่วงก็อาจจะ4เมตร6เมตรนะฮะ หลังคันเนี่ยก็จะประมาณ5เมตรนะครับความกว้างนะฮะคิดว่ารถน่าจะสามารถสัญจรได้สะดวกเลยนะครับเราจะปลูกต้นไม้2ข้างนะครับให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เบิร์มชั้นที่1นะฮะลงไป2เมตรแล้วก็กว้างออกมา2เมตรชั้นที่2ถัดลงไปอีก2เมตรนะฮะแล้วก็กว้างออกมา2เมตรนะฮะส่วนชั้นสุดท้ายชั้นที่3นะครับที่เรามองเห็นน้ำนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะสูงจากหลังคันนะครับ ประมาณ ตรงที่เป็นพื้นดินนะครับ7เมตรนะครับแต่ตรงหลุมที่มีน้ำเต็มหลุมนั่นนะฮะอันนั้นตาน้ำเราเจาะลงไปอีก3เมตรนะฮะเฉลี่ยก็คือ ทั้งหมดนะฮะจากหลังคันเนี่ยก็ประมาณจุดที่ลึกสุดคือ10เมตรโดยประมาณนะครับ มีเรื่องน่าเสียดายนิดนึงนะฮะคือน้ำที่เราเจอเนี่ย สรุปเป็นน้ำกร่อยนะครับ ออกเค็มนิดๆนะครับ <laughs> เป็นน้ำเค็มเลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ภาวนาว่า มันจะไม่ขึ้นมาเยอะกว่านี้นะ <laughs> เพื่อที่เราจะได้เติมน้ำฝนลงไปนะฮะเจือจางความเค็มน่าจะพอใช้ได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องที่เกินคาดหมายนิดนึงคาดเดานิดนึงนะครับเพราะว่าละแวกนี้นะฮะตรงที่เราเห็นต้นไม้เขียวๆข้างหน้าโน่นนะฮะแล้วก็ตรงใกล้ๆถัดออกไปอีกตรงบ้านหลังนี้นะครับมีบ่อน้ำเช่นกันซึ่งเป็นน้ำจืดนะครับ ก็บ่อใหญ่ตรงนู้นนะฮะตรงเขียวๆตรงนู้นนะก็ขุดลงไป 7-8 เมตรนะฮะก็เป็นน้ำจืดนะครับแต่ของเราเจอตาน้ำเค็ม <laughs> เต็มๆนะครับ ซวยไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะถือว่า ได้บ่อไว้เลี้ยงปลากระพง <laughs> นะครับไว้สำหรับตกกินเองแล้วกันนะครับเพราะว่าจะ เลี้ยงขายก็คงจับไม่ได้นะครับลึกขนาดนี้นะฮะอาจจะต้องเลี้ยงกระพงให้ไซส์ใหญ่ๆแล้วก็ ไว้ขายให้พวกร้านอาหารอะไรประมาณนั้นนะครับหรือใครอยากจะตกกินมาซื้อถึงบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่จะมา คัดไซส์ใหญ่ๆได้นะครับคงจะต้องวางแผนไปในลักษณะนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูหน้าฝนนะครับถ้าสมมุติเราสามารถเก็บน้ำฝนได้หมดเนี่ยนะฮะคือเราจะมีท่อ5นิ้วเชื่อมต่อจากคลองรอบนอกนะฮะคลองรอบนอกจะเป็นคลองที่เราสำหรับใช้เก็บน้ำฝนนะฮะคือมวลน้ำฝนเนี่ยจะไหลลงมาจากเขาลูกโน้นนะซึ่งเป็นมีวัดอยู่บนเขาด้วยนะฮะจะไหลลงมาที่ของเรานะครับเราจะเป็นจุดที่สำหรับรับน้ำนะครับแล้วก็สวนยางข้างหลังบ้านนู่นนะฮะตรงนี้จะเป็นเนินเขานะครับ คือน้ำทั้งหมดเนี่ยจากเขาเนี่ย จะไหลลงมาที่นาเรานะครับซึ่งเราทำคลองล้อมรอบนาเราไว้นะฮะแล้วก็ น้ำจากในคลองก็สามารถไหลลงมาเติมในบ่อนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าสามารถไหลลงมาเติมได้เนี่ยก็เท่ากับว่าครึ่งบ่อเนี่ย จะถ้าน้ำเค็มไม่เพิ่มมากกว่านี้นะฮะเราจะสามารถเพิ่มน้ำจืดได้ประมาณครึ่งบ่อลูกนี้แล้วก็รอรับน้ำฝนอีกครึ่งบ่อ ก็จะสามารถเติมให้เต็มบ่อได้นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าน้ำมันมากจริงๆมันท่วมพื้นที่เรานะฮะเราจะมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงโน้นนะซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของพื้นที่นะครับ ตรงโน้นเนี่ยเราจะฝังท่อคอนกรีตท่อถนน40นะครับท่อ40เซนไว้ตรงโน้นนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะระบายทันคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะแต่ละปีพื้นที่ตรงนี้ก็ น้ำก็ไม่ได้ท่วม มากสักเท่าไหร่นะครับคิดว่าน่าจะรองรับได้นะครับส่วนพื้นที่ที่เห็นดินแดงๆตรงนี้ที่รถไถกำลังปรับอยู่ตรงนี้เราทำเป็นนานะครับ นาเราจะมีทั้งหมด สามแปลงด้วยกันนะครับแปลงละ1ไร่โดยเฉลี่ย3ไร่ส่วนเขียวๆตรงโน้นถัดไปนู่นนะฮะตรงโน้นก็กะว่าจะยกร่องไว้สำหรับ ปลูกไม้ผลนะครับ ตรงนี้ก็เป็น แผนการที่เราวางไว้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากทำไปแล้วเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลง ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ โอเคครับโดยภาพรวมวันนี้นะฮะก็ ดำเนินงานมาได้ประมาณถึงวันนี้นะฮะในส่วนของแมคโครอย่างเดียวก็ประมาณ35ชั่วโมงได้นะครับ35ชั่วโมงนะครับก็ได้คลองมาครึ่งพื้นที่แล้วครึ่งแปลงแล้วนะครับแล้วก็บ่อลูกใหญ่1ลูกมีความลึกพอสมควรนะครับ ที่เหลือนะฮะคลองรอบพื้นที่คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับอีกประมาณ 200-300 เมตรได้นะครับคลองขนาดกว้าง3 เมตรลึก2 เมตรนะครับรอบพื้นที่นะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ